สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมเมืองหนองบัวลำภูนะคะ นี่คือเมืองหนองบัวลำภู มาหนองบัว ก็เลยมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆชมกัน นี่คือเมืองหนองบัวลำภูนะคะ เดี๋ยวตั้งกล้องไว้ตรงนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะพาเดินไปเรื่อยๆ เดินไปชมเมืองหนองบัวลำภู ตรงนี้เป็นหนองข้างหน้าเป็นหนองนะคะ ก็ ตรงนู้นจะเป็นภูนะคะเพิ่นเอิ้นเมืองหนองบัวลำภูนะให้ชมบรรยากาศนะคะ เมืองหนองบัวลำภู สวยงามบรรยากาศวันนี้ที่หนองบัวลำภู อากาศครึ้มๆนะคะ พาชมเมืองหนองบัวลำภูนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนคนเดินออกกำลังกายนะคะ ตรงนี้เป็นถนนนะคะ คนก็จะเดินออกกำลังกายยามมื้อแลงคนจะเยอะนะคะ มีเสียงจากธรรมชาติแล้วก็จะมีเสียงเขาเรียกว่าอะไรนะ มีเสียงรถด้วยนะคะ เพราะว่าอยู่ข้างถนน ยายทัยมาตั้งกล้องถ่ายคลิปให้เพื่อนๆชมกัน นี่คือเมืองหนองบัวลำภู นี่เดี๋ยวพาเดินมาตรงนี้นะคะ ตรงนู้นที่มองเห็นก็จะเป็นวัดนะคะ ไกลนะ พาชมเมืองหนองบัวลำภูนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นฝั่งทางนู้นเป็นศาลสมเด็จพระนเรศวรนะคะ ที่อยู่ตรงนี้นะคะเนี่ยชมเมืองหนองบัวลำภูกันจ้าในคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แค่นี้นะคะ ไปเจอกันคลิปหน้านะคะ